ป้องกันแชมป์รุ่นมินิเวท 100 ปอนด์ชิงกันมาก็ป้องกันไปอีกครับอีกหนึ่งคู่มวยพิกัดเล็กๆแต่เด็ดเกินร้อยแชมป์จะอยู่ที่เดิมหรือจะเปลี่ยนเอวมันแน่นอนครับนี่คือข่าวคราวของคู่เพชรต่วนเป๋ช5พยัคฆ์กับด่วน99สจโต้งปราจีนครับเพื่อนๆชอบใครลองคอมเมนต์ออกมาบอกกันหน่อยครับ พูดถึงคู่มวยศึกเจ้ามวยไทยกันไปแล้วนะครับมาดูเรทราคากันบ้างศึกเจ้ามวยไทยวันเสาร์ที่17กรกฎาคม2564ครับเพชรแสนแสบต่อ 5-4 เพชรต่วนเป๋ต่อ 5-4 เพชรสมหวังต่อ 19 บรรลือฤทธิ์ต่อ 11-8 เพชรนิรันดร์ต่อ 5-4 น้องบิวต่อ 3-2 นี่คือเรทและก็ข่าวคราวของมวยช่อง3ครับ ต่อด้วยข่าวนี้น่าภาคภูมิใจ ผลงานการสร้างฝรั่งให้เป็นแชมป์เวทีมาตรฐานในเมืองไทยครับโลโบภูเก็ตไฟท์คลับครับฝากติดตามผลงานนักมวยต่างชาติคนนี้ด้วย นี่คือโพสต์จากพี่หนุ่มน้อยเมืองหาดใหญ่ครับที่ชื่นชมโลโบภูเก็ตไฟท์คลับแซมบ้าหัวใจไทยคนนี้น่าติดตามผลงานของเขาเป็นอย่างยิ่งครับ ป๋าชุนเผยมวยไทยเจ็ดสีมีโอกาสสัญจร โปรโมเตอร์ชุนเกียรติเพชรครับเผยถึงแผนการรองรับหากมวยไทยเจ็ดสีสถานการณ์โควิดยืดเยื้อและมวยไทยเจ็ดสีจัดไม่ได้ก็มีโอกาสสัญจรครับล่าสุดที่ผมเข้าไปคุยกับผู้ใหญ่เขาก็บอกสักเดือนค่อยเข้ามาคุยใหม่มีสัญจรได้จังหวัดไหนก็เตรียมไว้แล้วค่อยเสนอมาค่าใช้จ่ายเท่าไหร่อะไรยังไงก็หารายละเอียดมาครับนี่ถือว่าเป็นอีกหนึ่งข่าวความหวังของแฟนมวยไทยเจ็ดสี และนี่คือข่าวคราวอัปเดตในรอบวันครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยครับ